สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ วันนี้ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ แจ้งข่าวดีที่สุดให้พี่น้องอสมทั่วประเทศทราบครับ เดือนมีนาคม 2565 อสมรับเงิน 2 รายการแน่นอนครับ ตรวจสอบและเช็คข่าวมาแล้วครับ รับ 3,500 บาทครับ โดยในวันที่ 15 มีนาคม 2565 พี่น้องอสมจะได้รับค่าป่วยการของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 1,000 บาทนะครับ แล้วก็วันที่ 18 มีนาคม 2565 รับค่าเสี่ยงภัยโควิด 19 5 เดือนครับ ตุลา 64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 5 เดือน 2,500 บาท รวม 2 รายการจะได้รับในเดือนมีนาคม 3,500 บาทครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมครับ ส่วนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด 19 อีก 500 บาทนั้น ต้องสิ้นเดือนมีนาก่อน จึงจะได้รับอีก 500 บาท จะไปรับในเดือนเมษายนนะครับ แจ้งข่าวไว้เพียงเท่านี้ครับ แสดงความยินดีกับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ